สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคอนเฟิร์มแล้วผ้าขาวแตงโมที่ถูกส่งมาเป็นของปลอมคาดของจริงโดนเผาทิ้ง หากจำกันได้เมื่อเดือนก่อน สามสิบ พฤศจิกายน หกห้า ที่รัฐสภาแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าบังแจ็คติดต่อมาทางตนเพื่อต้องการจะส่งผ้าสีขาวของแตงโมมาให้หมอพรทิพย์ก็เลยบอกให้ส่งมาในนามกมธ.ซึ่งผ้าดังกล่าวถูกส่งมาสี่สัปดาห์กว่าแล้วโดยเราวางระบบเพื่อไม่ให้มองว่าเราเข้าไปก้าวก่ายและเพื่อรักษาวัตถุห่วงโซ่พยานจึงยังไม่เปิดกล่องที่บังแจ็คส่งมาและแจ้งกับตำรวจและอัยการทันทีซึ่งไม่มีการตอบรับใดๆกลับมาผ้าชิ้นนี้จะจริงหรือเท็จตนตอบไม่ได้แต่ถ้าเป็นผ้าที่แตงโมใช้ไม่ว่าจะอยู่ในน้ำแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนยังกังขาคือบาดแผลเกิดขึ้นก่อนตายหรือเกิดหลังจากลงน้ำโดยวิธีพิสูจน์คือถ้าบาดแผลเกิดขึ้นบนเรือเสื้อผ้าของผู้ตายจะเปื้อนเลือดต่อให้ซักเท่าไหร่หรือลงน้ำเท่าไหร่ก็ยังเจอคราบเลือดฉะนั้นประเด็นไม่ได้อยู่ที่ ดี เอ็น เอ แต่อยู่ที่คราบเลือดซึ่งตอนนั้นเองก็มีหลายกระแสทั้งลุ้นให้เป็นของจริงและบอกว่ายังไงก็เป็นของปลอมแน่ๆเพราะมันเป็นไปได้ยากที่จะถูกส่งข้ามประเทศไปอยู่ในมือของบังแจ็คและล่าสุดก็มีความชัดเจนแล้วว่าสิ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ของจริงโดยพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าได้บอกไว้ในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าคดีแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมหลังมีคนออกมาพูดถึงผ้าขาวซึ่งเจ้าตัวได้เข้ามาตอบว่าผ้าที่เจอน่าจะเป็นผู้ไม่หวังดีทำขึ้นมาเพื่อดิสเครดิตครับของจริงน่าจะสูญหายหรือโดนเผาทิ้งครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณครับ